อย่าไปอาบน้ำดำหัวเขาล่ะพนม แม่น้ำสายนี้มันมีอาถรรพ์
ทำไมล่ะลุง เรื่องแบบนี้มีด้วยเหรอ ที่นี่ใช่บ้านพนมรุ้งหรือเปล่าครับ
จ้า ใช่จ้า ฉันเป็นป้าของเขา
ผมชื่อสืบแทนครับ เป็นคนเขียนสารคดี ผมสนใจเรื่องราวของพนมรุ้งเขามากครับ
ฉันกะเอาไว้แล้ว ว่าจะต้องมีใครมาที่นี่ไม่เร็วก็ช้า ไฟในเตา มันฟูขึ้นมาเมื่อเช้านี้เอง
ขอบคุณครับป้า ป้าครับ แถวแถวหมู่บ้านนี้มีใครเป่าขลุ่ยบ้างไหมครับ ผมว่าผมได้ยินเสียงขลุ่ย
พ่อหนุ่มได้ยินเสียงคุยแล้วจ้า
ครับ
ที่บ้านหลังนี้ ก็มีอยู่คนหนึ่งจ้ะ ที่เขาชอบเป่าขลุ่ยมาก
เหรอครับป้า ใครครับ ผมชักอยากคุยกับเขาแล้ว เพลงขลุ่ยเขาเพราะจริงๆ
ถ้าเป็นเพลงที่เศร้ามากๆ ก็มีอยู่คนเดียวจ้ะ คือพนมรุ้ง